สวัสดีครับ ผม X ครับ จาก ThaiFranchiseCenter นะครับ วันนี้ผมอยู่ในงานมหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพ งานครั้งนี้มีธุรกิจแฟรนไชส์ที่น่าสนใจแบรนด์ไหนบ้าง ตามผมมาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อชมพู่นะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ราชาลิงคิงกอริล่า by โฮมุค่ะ ของเราเป็นชานมนะคะ ไข่มุกลาวาวิปนมข้นไฟ ตัว Franchise จะมี สอง ไซส์ คือไซส์ใหญ่นะคะ ราคาแสนแปดค่ะ แล้วก็ไซส์เล็กราคาแสนห้าจุดเด่นของเราก็คือจะมีเรื่องของไข่มุกลาวานะคะ ตัวไข่มุกลาวาของเราจะเป็นไข่มุกที่มีรสชาติหวานในตัวนะคะ แล้วก็จะค่อนข้างนุ่ม อีก signature อีกตัวหนึ่งของเราจะเป็นตัววิปนมค่ะ วิปนมของเราจะมีวิปนมมะพร้าวซึ่งเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะคะ ตัววิปนมของเราจะกรอบแล้วก็หอม อันนี้เป็นเทคนิคของตัว Franchise เราเองค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจของราชาลิงสาขาหลักได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก ห้า สาม สี่ เจ็ด สาม ค่ะ สามารถติดต่อได้เลยทั้งทั้ง ไลน์ แอดนะคะ แล้วก็ทางเบอร์โทรได้เลยค่ะ
อันนี้มาจากแบรนด์ตอเนื้อย่างนะคะ มาเปิดบูธในงานมหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพครั้งที่ สามสิบห้า ค่ะ วันนี้นะคะทางแบรนด์ของเรานะคะ มีโปรโมชั่นค่ะ จะมีชุดเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ ได้เนื้อทั้งหมด ห้าร้อย ไม้ค่ะ แล้วก็จะมีป้ายไวนิลให้หนึ่งแผ่นด้วยนะคะ มีป้ายราคา เนื้อของเราจะมีทั้งหมด สี่สูตรนะคะ มี หนึ่ง มีต้นตำรับ แล้วก็พริกไทยดำค่ะรสหม่าล่า แล้วก็พริกเกาหลีนะคะ ก็จะมีชุดขายจริงอยู่ที่ หกพัน บาท จะได้เนื้อ หนึ่งพัน ไม้ค่ะ ส่วนชุดมืออาชีพนะคะ จะได้เนื้อ หนึ่งพัน ไม้เช่นกัน แต่ว่าราคาจะสูงขึ้นเพราะว่าเราจะมี kiosk แบบนี้ให้ด้วยค่ะ เป็น kiosk เป็นโต๊ะสำเร็จรูปเลยนะคะสำหรับผู้ที่สนใจ Franchise ของเรานะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ตอบีฟกิลหรือตอจุดเนื้อย่างนะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ แอทตอบีฟกิลเลยนะคะ ส่วนเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า เจ็ด สอง สี่ ห้า หนึ่ง เลยนะคะ
กล้วยทอดติดดาวนะคะ เป็นกล้วยทอดนะคะ แล้วก็ไข่นกกระทาทอด มันแครอทแล้วก็มันม่วงนะคะ แต่ปกติอะค่ะ เมนูที่ร้านของเราค่ะ จะมีกล้วยทอด มันทอด เผือกทอด ฟักทองทอด แล้วก็ไข่นกกระทาทอด แล้วก็กล้วยตากนะคะ มีเมนูหลากหลายมากมายนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ อยากจะมาร่วมทำธุรกิจกับกล้วยทอดติดดาวนะคะ ค่า Franchise นะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ สามารถเปิดร้านได้เลยนะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ ขาดถังแก๊สใบเดียวลูกค้าก็สามารถมีอาชีพเป็นของตัวเองได้เลย ถ้าใครสนใจก็ search เพจกล้วยทอดติดดาวได้เลยนะคะ ทักถามข้อมูลกับแอดมินได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมีนนะคะ มาจากบูธ Franchise เหมาชานะคะ เหมาชาของเราจะเป็น Franchise ชานมไข่มุกนะคะ สูตรต้นตำรับแท้ๆจากไต้หวัน ตัวชูหลักก็คือจะเป็นชานมไข่มุกนะคะ แต่ว่ามีเมนูอื่นๆที่หลากหลายมากมายเลยนะคะ เรามี Franchise สามแพ็กเกจด้วยกันก็คือรูปแบบ shop บูธนะคะ รูปแบบ kiosk แล้วก็รูปแบบบุฟเฟ่ค่ะ ซึ่งราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะอ่าเรามี Facebook Fanpage นะคะเหมาชา ที เอช แล้วก็ทาง Instagram นะคะเหมาชา underscore ที เอช ค่ะ แล้วก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
นุสลานะคะจากแฟรนไชส์ชานมไข่มุกมานุชา สิบเก้า บาทนะคะ ราคาแฟรนไชส์ของเราอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย พร้อมเคาน์เตอร์ขนาดเมตรห้าสิบและอุปกรณ์พร้อมขายในแพ็กเกจ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ส่วนราคาชานมของเราเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็มีไปถึง ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า เป็นเมนูพรีเมียมนะคะ มีเมนูหลากหลายให้กับลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจแฟรนไชส์สามารถติดต่อได้ช่องทาง ไลน์ มานุชา thailand หรือว่าเพจ Facebook มานุชาชานมไข่มุก สิบเก้า บาท หรือเบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก ห้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สาม ติดต่อมานุชาได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปูเป้นะคะ จากแบรนด์ Waffle Mini Egg ฮ่องกง วันนี้เรามาจัดงานในงานมหกรรมแฟรนไชส์เนาะ เรามีตัวแฟรนไชส์ค่ะหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์ที่มี kiosk ไม่มี kiosk หรือเป็นลูกค้าคาเฟ่ร้านกาแฟค่ะ ชานมอย่างเงี้ยค่ะ สามารถซื้อแฟรนไชส์ของทางเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นวัฟเฟิลฮ่องกงอย่างเดียวเนาะ หรืออยากเสริมด้วยเมนูไอศครีมก็ได้นะคะ ธุรกิจนะคะจะเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจยังไงนะคะ ติดต่อเราได้ที่อ่า Facebook นะคะ Mini Egg Waffle นะคะ หรือเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ หนึ่ง แปด สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ นะคะ
สวัสดีนะคะ วันนี้ก็อยู่ในงานมหกรรมแฟรนไชส์นะคะ เป็นเจ้าของร้านของชาหอมไฟทีค่ะ จุดเด่นของเราก็คือเราขายชานมไข่มุกรวมถึงขนมปังก้อนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจุดเด่นของเราเนี่ยมีตัวใบชาประมาณ เจ็ดถึงสิบ ชนิด ก็คือมีชานมพ่นไฟแล้วก็ชาใส ทั้งหมดเนี่ยประมาณร้อยกว่าเมนูที่ให้ลูกค้าได้เลือก แล้วก็มีท็อปปิ้งหลากหลายประมาณ สิบสี่ ชนิด แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งที่ทางร้านของเราได้เปิดก็คืออยากให้กล้องได้ซูมไปทางขนมปังด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีขายขนมปังก้อน มีทั้งหมด สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด ไส้นะคะ ส่วนใครที่ยังติดตามแล้วก็ยังมาไม่ทันงานนะคะ ก็ติดตามได้ที่เพจชาหอมไฟทีนะคะ สาขาหลักของเราอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์นะคะ คอนโดเมเนอร์สนามบินน้ำ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านได้มาชิมก่อน ส่วนตรงเรื่องของการลงทุนเนี่ยเรามีตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไปนะคะ ทีนี้เราจัดตามงบของลูกค้าเลยค่ะ อยากให้ลูกค้าติดต่อเข้ามาทางช่องก่อนนะคะ แล้วเราจะมีแอดมินคอยตอบให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนนะคะ จากแบรนด์ชูกาเนะนะคะ แบรนด์ชูกาเนะเป็นแบรนด์เครื่องดื่มค่ะที่มากกว่าชานมไข่มุก มีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมนูทางชูกาเนะเน้นเป็นเมนูชานมไข่มุกครีมชีสถ้าสนใจร่วมลงทุนก็สตาร์ทที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถ้าเป็นเซตใหญ่เลยก็คือเราจะสอนทำขนมเพิ่มด้วยค่ะ สามารถเปิดเป็นคาเฟ่หรือเปิดร้านขนมเค้กได้เลยค่ะ ทางแอนจะสอนทำขนมเค้กมากกว่า สิบห้า ชนิดเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ The M Store ค่ะบางท่านนะคะมองหาในส่วนของธุรกิจอยู่นะคะ วันนี้สำหรับ The M Store ของเราค่ะ เป็นในส่วนของธุรกิจร้านสะดวกซักนะคะต้องบอกว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจเลยนะคะ อยากจะเปิดร้านในส่วนของร้านสะดวกซัก แล้วก็ The M Store ของเราตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ในส่วนของแฟรนไชส์ค่ะ คุณสามารถเปิดเป็นแบรนด์ตัวเองได้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วย และที่สำคัญนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้ในส่วนของเครื่องซักผ้า ในกึ่งของอุตสาหกรรมแล้วก็เชิงพาณิชย์ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะต้องบอกว่า นอกจากเขาจะหยอดเหรียญได้นะคะ ยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code ต่างๆ ได้ด้วย วันนี้ใครที่สนใจสามารถเข้ามาดูในส่วนของธุรกิจนะคะร้านสะดวกซักได้ค่ะ ที่นะคะแบรนด์ของ The M S O ของเราค่ะ ตอบโจทย์ง่ายๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญไม่จำเป็นนะคะต้องไปเสียแฟรนไชส์ด้วย เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ เรียนเชิญได้ค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ คุณสามารถเข้ามาดูกันได้
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับธุรกิจที่ผมพาชมก่อนหน้านี้นะครับ ถ้ายังไม่จุใจแล้วคิดว่าธุรกิจแฟรนไชส์ยังไม่ตอบโจทย์ของคุณ เดี๋ยวผมพาเดินต่อเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชัยนะครับผมเป็นเจ้าของแบรนด์ชิวชิวหมูปิ้งนะครับผมแฟรนไชส์เราก็จุดเด่นอยู่ที่หม่าล่าครับเป็นหมูปิ้งหม่าล่านะฮะสำหรับกลุ่มคนที่สนใจอยากลงทุนสมัครแฟรนไชส์นะครับทางแบรนด์เราเนี่ยมีจุดเด่นก็คือเรามีระบบการหาคนงานให้ด้วยจ้างงานได้ไม่ต้องไปขายเองครับแล้วก็มีระบบในการเช็คตรวจสอบพื้นที่ให้ว่าพื้นที่ที่สนใจอยากลงหรือพื้นที่ที่มีอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างดีไหมเพื่อประกอบการตัดสินใจอีกทีหนึ่งแพ็กเกจของเรานะครับเริ่มต้นลงทุนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จนถึง เก้าหมื่นหกพัน บาท ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยดูก่อนว่าพื้นที่ที่มีเหมาะกับแบบแพ็กเกจแบบไหน ซึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยก็คือเรามีอุปกรณ์ให้ครบทั้งหมดพร้อมขายได้เลย ซื้อเพิ่มแค่ถังแก๊สอย่างเดียวครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ชิวชิวหมูปิ้งแฟรนไชส์ครับ แล้วก็ ไลน์ แอดนะครับชิวชิว thailand นะครับผม
กวางนะคะจากบริษัท Bakery Castle ค่ะ บริษัทของเรานะคะทำเกี่ยวกับ photo cake ค่ะ โดยเราจะมีงานหลายประเภทนะคะ อย่างเช่น ก็คือเราขายอุปกรณ์ที่สำหรับทำ photo cake ก็คือลูกค้าสามารถมาซื้ออุปกรณ์แล้วก็ไปทำรูปภาพที่จะไปแปะบนเค้กแล้วก็รับประทานได้เลย อีกอันนึงก็คือร้านเค้กร้านไหนที่ยังไม่สามารถที่จะลงทุนได้ เราก็มีบริการรับปริ้นค่ะ ก็คือจะเป็นงานปริ้นภาพ แล้วก็เอาไปแปะเค้กของลูกค้าเอง อีกชนิดหนึ่งก็คือจะเป็นงานประเภทโลโก้ที่รับประทานได้ หรือว่าจะเป็นพวกขนมที่รับประทานได้ อย่างพวกนี้สำหรับเอาไปแจกในพวกงานอีเวนต์ต่างๆ เป็นของชำร่วย ชุดเริ่มต้นธุรกิจนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมีจัดชุดให้ลูกค้าสามารถซื้อได้ในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็คือจะได้เครื่องปริ้นแล้วก็แผ่นสำหรับปริ้นแล้วก็หมึกเรียบร้อย เป็นการต่อยอดธุรกิจร้านเค้กของลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มีร้านเบเกอรี่อยู่แล้ว สนใจก็ติดต่อที่ ไลน์ แอด แอด Bakery Castle ค่ะ แล้วก็ Facebook Fanpage Bakery Castle นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด เก้า สอง ห้า เก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝนจากชิบะฮอกไกโดมิลค์ทีค่ะ ชิบะนะคะเป็นแบรนด์ชานมไข่มุกนะคะ เป็นแบรนด์น้องใหม่ค่ะ เป็นแบรนด์ที่นำเข้าวัตถุดิบพรีเมียมจากญี่ปุ่นนะคะ ราคาเริ่มต้นของเราจะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งนี้นั้นจะได้อุปกรณ์เปิดร้านครบเลย สูตรชาของเราแล้วก็การต้มไข่มุกของเรานะคะ รับประกันว่าลูกค้าที่มาชิมหน้าร้านแล้วจะติดใจแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำได้อีกแน่นอน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ซุ้มนะคะโอเด้งสุโก้ย by โอเด้งโอนะคะ ซึ่งแฟรนไชส์เนี่ยค่ะเป็นแฟรนไชส์น้องใหม่ค่ะ ซึ่งเปิดมาได้ประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ ซึ่งแฟรนไชส์ของเรานะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจค่ะ จะมีเซตเล็ก เซตกลาง เซตใหญ่นะคะ ซึ่งราคาเริ่มต้นนะคะที่ เก้าพันแปดร้อย ค่ะ เราเน้นการที่ลงทุนไม่ถึงหมื่นนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้ธุรกิจแฟรนไชส์กำลังตื่นตัวมากสำหรับคนที่ทุนน้อยไงแต่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองอ่าโอเด้งแฟรนไชส์ของเรานะคะจะตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มีเงินทุนลงน้อยนิดนึงเออเราเอาใจนักธุรกิจหน้าใหม่นะคะ ซึ่งจุดเด่นของเรานะคะโอเด้งโอนะคะก็คือทุกวัตถุดิบของเรานะคะ จะทำจากเนื้อปลาทะเลน้ำลึก ซึ่งข้อดีของปลาทะเลน้ำลึกก็คือจะมี หนึ่ง โปรตีนสูง สอง ย่อยง่าย แล้วตอนนี้นะคะเทรนด์สุขภาพนะคะกำลังมาแรงค่ะ ดังนั้นโอเด้งโอจึงตอบโจทย์นี้ค่ะเพราะย่อยง่าย ถ้าสนใจแฟรนไชส์นะคะ ติดต่อมาที่เพจเชฟคานิได้ค่ะ หรือโทรมาที่ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม สาม เจ็ด นะคะ ติดต่อฝ่ายขายที่ดูแลโอเด้งค่ะ แล้วก็ข้อดีของโอเด้งโออีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเราไม่ fix ราคาขายค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกราคาขายเองได้ค่ะหน้าร้าน ซึ่งเราจะมีต้นทุนให้ว่าคุณลูกค้าสามารถขายได้ที่ไหน หรือแนะนำสถานที่การขายได้ค่ะว่าแพ็กเกจไหนเหมาะกับใครต้องใช้อะไรบ้าง ดังนั้นก็ขอฝากแฟรนไชส์โอเด้งสุโก้ย by โอเด้งโอด้วยนะคะ comfort food ญี่ปุ่นที่การันตีจากเชฟนักชิมระดับโลก ก็คืออร่อยทุกขั้นตอนเหมือนเชฟทำให้ นั่นคือคอนเซปต์ของเราค่ะ
บูธของเราจะเป็นบูธเฟรนช์ฟรายราดชีสนะคะ แบรนด์ของเราคือ Cheese Friday ตอนนี้สาขาแฟรนไชส์เรามีทั้งหมด สี่สิบห้า สาขาทั่วประเทศ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจลงทุนทำธุรกิจ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ช่องทางการติดต่อเราจะเป็นเพจ Cheese Friday นะคะ แล้วก็มี ไลน์ มีเบอร์โทรให้ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของแฟรนไชส์โดยตรงเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้จุดเด่นของเรานะคะ จะเป็นรสชาติผงเขย่าที่มีรสชาติให้เลือกหลากหลาย แล้วก็ตัวชีส dip ที่เป็นรสชาติพิเศษของสูตรของทางร้านเราอะค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท ซึ่งอันนี้ถ้าลูกค้าสนใจทำธุรกิจเนี่ยจะสามารถคืนทุนได้ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ แต่ว่าก็จะขึ้นอยู่กับทำเลที่ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมโอ๊คอรรถพลพิมพ์ศรีนะครับ เจ้าของแบรนด์เฮียเปาซาลาเปาเรนโบว์นะครับ วันนี้เรามาออกงานกันที่มหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพครั้งที่ สามสิบห้า นะครับ ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ในงานวันนี้เราก็จะมีโปรโมชั่นของแบรนด์เฮียเปานะครับ จากปกติ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าในวันงานนะครับจะเหลือ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับคนที่สนใจงานอยากจะมีแฟรนไชส์อยากจะสร้างอาชีพนะครับ แนะนำเลยครับแบรนด์เฮียเปาของเราสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับก็ที่แฟนเพจ Facebook นะครับเฮียเปาซาลาเปาเรนโบว์นะครับส่วน ไลน์ Official นะครับจะชื่อว่าเฮียเปาเรนโบว์นะครับแอดเฮียเปาเรนโบว์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก หก ห้า หก หก สาม ห้า สอง ครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนำแฟรนไชส์นะครับเป็นแฟรนไชส์หมูปิ้งแฮปปี้กิวซึ่งแฟรนไชส์หมูปิ้งแฮปปี้กิวของเรานั้นเนี่ยเป็นหมูปิ้งนมสดนะครับซึ่งเป็นสูตรพิเศษที่มีรสชาติที่กลมกล่อมอร่อยไม่เหมือนใคร ซึ่งในงานนี้เนี่ยเราก็จัดเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่ซึ่งมีความสนใจในแฟรนไชส์ของเรานะครับในแฟรนไชส์นั้นเนี่ยเรามี สาม ราคาด้วยกันนะครับในชุดทดลองปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับและในชุดสร้างตัวนะครับปกติ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย และชุดใหญ่ของเราก็คือชุดมืออาชีพนะครับปกติราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย แฟรนไชส์ของเรานะครับในงานมหกรรมแฟรนไชส์ในวันนี้เนี่ยเรามีจัดแคมเปญพิเศษนะครับในการแจกป้ายไวนิลสำหรับผู้ที่มีความสนใจที่จะขายแฟรนไชส์ของเรานะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ สิบ ท่านแรกที่สมัครแฟรนไชส์ในงานนี้จะรับป้ายไวนิลไปละคนละหนึ่งผืน แล้วก็หมูฟรี สองร้อย ไม้นะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษของเรา ช่องทางการติดต่อนะครับมีทาง Facebook นะครับ Happy Grill Thailand แล้วก็มี ไลน์ at Happy Grill Thailand แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท แฮปปี้กริลไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับผมสามารถติดต่อได้
ผมบอลวรากรทองเจริญนะครับ วันนี้ก็มาในรูปแบบของชานมกระบอกชานมมีความสุข ของเราเป็นชานมไข่มุกรูปแบบใหม่ที่มีความแตกต่างไม่เหมือนใคร ก็คือในตัวนี้ของเรานะครับ ตัวแฟรนไชส์เราเนี่ยมีให้เลือกคือราคาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทถ้วน ในแพ็กเกจนี้ลูกค้าจะได้รับอุปกรณ์พร้อมขายทุกอย่างเลย แต่ว่าเราไม่มีหน้าร้านให้ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องเตรียมให้เราคือเตรียมหน้าร้านเราออกแบบให้ฟรีครับในตัวจุดเด่นของชานมไข่มุกเราคือตัวกระบอกลูกค้าสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ เป็นการช่วยลดโลกร้อนอีกช่องทางหนึ่ง ราคาซื้อซื้อง่ายขายคล่องเอื้อมถึงนะครับที่ สี่สิบห้า และ ห้าสิบ บาทเท่านั้น ช่องทางในการติดต่อสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อแฟรนไชส์สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด หก ห้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook พิมพ์ว่ามีความสุขครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบุ้งค่ะ จาก Little Gogo ค่ะ ธุรกิจของเราจาก Little Gogo นะคะ ก็คือเป็นโรงงานที่ผลิตผงโกโก้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เพิ่งจะเริ่มมีเป็นแฟรนไชส์เป็นของตัวเองก็คือ Gogo Tea Time ค่ะ รูปแบบแฟรนไชส์ของเราจาก Gogo Tea Time นะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ จะได้ทั้งตัว kiosk จะมีทั้งแบบนี้แบบตู้ค่ะ แล้วก็จะได้อุปกรณ์ในการขาย แล้วก็พวกวัตถุดิบในการขายค่ะ เริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาท ส่วนแก้วที่เราใช้ขายนะคะ จะเป็นขนาด สิบหก ออนซ์ แล้วก็จะมีราคาขายอยู่ที่แก้วละ ยี่สิบห้า บาท ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ Little Gogo Cafe ค่ะ หรือว่า Facebook Gogo Tea Time ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับธุรกิจแฟรนไชส์ที่อยู่ในงานมหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพนี้ บางคนที่อยากจะหาธุรกิจแฟรนไชส์ต่อยอดนะครับ เรื่องของการหาความรู้สร้างธุรกิจตัวเองเป็นแฟรนไชส์ก็สามารถเข้ามาเรียนคอร์สเรียน ThaiFranchiseCenter ได้นะครับ หรือว่าไทยแฟรนไชส์อะคาเดมี่สามารถค้นหาธุรกิจแฟรนไชส์ที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายในเว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter ครับ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ